สวัสดีครับอะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับเร่งทำบังเกอร์นะครับในชุมชนนะครับ ซึ่งติดชายแดนนะครับอำเภอบ้านกรวด สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ตอนนี้ก็ เร่ง ทำบังเกอร์นะครับซึ่ง อาจจะไว้ใจไม่ได้นะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับช่วงมีสงครามนะครับลูกปืนก็ข้าม ไปตก นะครับเลยตัวอำเภอ นะครับ ตอนนี้ก็ผู้นำก็เร่งเพื่อความปลอดภัยในชุมชน นะครับ
ไปกินเอายางมา นั่น ยางอยู่แท่งสามแท่ง ยางหลังแท่งเนาะ เดี๋ยวหมาใต้เอาหมากูซะ
โปะด้านบนนะครับ นะฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นฝั่งที่เห็นเมฆฟ้าๆนะครับคือ ชายแดนนะครับ ของกัมพูชาที่ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากลานมันขึ้นมานะครับ ตรงข้ามตรงข้ามนี้เลยนะครับตรงข้ามกับหมู่บ้านเลย ข้ามไปตก ข้ามหมู่บ้านไปตกข้างในนะครับ แต่แถวนี้ไม่โดนนะครับข้ามไปนู่นก็เลย เพื่อความปลอดภัยนะครับในชุมชน นะครับเร่งทำบังเกอร์ นะครับ ขอบคุณผู้นำหมู่บ้านนะครับที่สนับสนุนบังเกอร์แล้วก็ทางเทศบาลด้วยนะครับ โปะด้านบนให้หนาๆไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัย อย่างรถ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอะไรก็ถ่ายชำนาญบ่าวไทบ้านนะครับ